กลัว
หลับตาไม่ต้องดูเลย
ไม่ต้องไปมอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะคะ
จะมาฉีดวัคซีน
จะมาฉีดวัคซีน
โควิด
ฉีดวัคซีน
โอไมครอน
โอไมครอน สิบเก้า แล้วก็
ฉีด
ณโรงพยาบาลศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด
เดี๋ยว
ปะเดี๋ยวเราไปฉีดกันนะ
โควิดไม่ใช่เหรอ โควิดสิบเก้า
ไม่รู้ ปะปะปะ นะคะ นี่ตรงที่ฉีดวัคซีนนะ
รีบไปได้แล้ว แม่ฉีดแล้วหนูไปวิ่งเล่นได้ไหม
เออกลัว
มันก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ <laughs> จับมือแม่ เมื่อกี้เจ็บ
มา มา
เออกำมือแม่ไว้แน่นๆมันไม่เจ็บเลยท่านกำ รู้ค่ะ
มาเร็วลูก นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
เชิญเลย
นิชาให้กำลังใจเพื่อนหน่อย
เอาไอ้เจ้านี่ออกไปสิ
โอ้ยแบบนี้แต่แน่ลำคาญมันมาโดดเอา
เอาไว้
เอาให้ลูกก็จะมาเอาอันใหญ่เนาะสูเอาอันน้อยๆให้แม่ก็บ่ได้
ลูกเรียกเนาะลูกเรียก
กลัว
หลับตาไม่ต้องดูเลย
เออ
เจ็บ ไม่เจ็บใช่ไหมไม่เจ็บ
ไปดูเต่ากันเถอะ
นั่นพาให้นิชาพาไปดูเต่าไปทีนี้
ของนิชาสีอ่ะถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่สามคนแล้วสีชมพูไหม
ไหนไหนได้สีไหนกันบ้างสายสีไหนบ้าง อ่ะโชว์เลย
ไม่รู้อ่ะ
นี
ไม่เห็น
่อ่ะของขวัญชี้อะไรของขวัญชี้อะไร
แม่ทำอะไร
ไม่ไม่มันมันมันไม่
อ่ะ
อ่ะเนี่ยเนี่ยอ่ะโชว์เลยได้วัคซีนกันแล้วไปโรงเรียน
มันไม่สวยไงแม่
คุณครูให้ไปโรงเรียนทั้งคู่เลยคราวนี้ เราจะได้ไปโรงเรียนแล้ว เราจะได้ไปโรงเรียนแล้วของขวัญแล้ว
ฉีดก่อนลู
โอ้
ก
ยเราพลาดได้ไง เราคนที่สองก็ไม่เป็นไรอ่ะสองนิ้วค่ะสองนิ้วเลย
ฟูจิฟูจิก็ฉีดก่อนหนู
สองนิ้วเลยนี่ค่ะ
ระวังกล้องอันนี้ชายิ้มเออ
โอ้ยเก่ง
มันขู่เรานะเนี่ย มันขู่อะ เข้าไปข้างในไหม
ว่าหมามันตามหนูกลัว กลัวไม่เป็นไร
ไม่รอด้วย
จับมือหน่อยจับมือจับมือ ป้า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 
ตอนฉีดมันร้องไห้ตอนนี้มันไม่ร้อง
งง ตบมือตบ
ตบ
ตบมือ
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้ไก่ไก่ไก่ อย่าเดี๋ยวหมามันไล่ อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
หมามันตามอะ มันตามเราไม่รู้
สาธุ
เข้าไปข้างในไหม
สาธุ
มันสวยมากเลย
เดี๋ยวหมามันตามอ่ะ สวย
รีบไป
นิชาเล่าให้ของขวัญฟังหน่อยที่นี่คืออะไรคะ
ตอนนี้เริ่มรู้สึกอาการปวดหัวแล้ว
แต่ทำ
ระวังเท้าแม่
แต่ฉันไม่ปวดอ่ะ
ฉันปวด
<laughs> มันเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว
ผีเสื้อด้วยเมื่อกี้
ใช่เอ้ยมันมีรองเท้า มันมีรองเท้า
เออแต่เราไม่ถอดเนาะ เออไม่มีคนวางไว้นี่แหละ
วาง ถ้าปลาขึ้นมาเร็ว เอ้ยทำไมใช้มืออย่างนั้นล่ะ
มัน มันเริ่มปวดแขน
อยู่ด้านบนค่ะ
เนี่ยใครอยู่ในนี้
มีมี มีแต่ลูกปั้น
ทูจ้า สวัสดีค่ะ
ไม่กลับเลยค่ะ เข้าไปข้างในกันเนาะ
เข้าไปเหรอมันมืดน่ะ
ข้างบนมันสวยมากเลยนะขวัญเราจะเอาอะไรให้ดูด้วย
นี่มันสวยอ่ะ
ข้างบนมันสวยกว่านี้อีก
จริงเหรอ
มันเป็นรูปสบัดกระปะโลกอะ
พี่ชาเคยไปเหรอ
ไป เคยไปมาแล้วด้วย
ไม่มีอะไรอยู่เนี่ย
เป็นวัดอีกวัดหนึ่ง
วัดอีกวัดหนึ่งฉันไม่เข้าใจความหมายเธอ
ขึ้นไปข้างบนจะรู้เอง
อึบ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  อึบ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  เฮ้ยมันมืดอ่ะกลัว
กลัวนี่ไงสวยไหม
หวังว่าหมาจะไม่ขึ้นมาล่ะ
มันขึ้นมาไม่ได้ นี่ไง
เอ้ยผู้ใหญ่มาไม่ได้เลยตรงเนี้ย
หัว
หัวชนเลย ทำไมมีผ้าเขียว
พระนารายณ์
ไปลงไปกัน
ไม่กลัว
ไม่ดู
เดี๋ยวพาไปดูนรก
อะไรนรก
มันเป็นนรกนี่เป็นนรก นี่นรก งูกินไส้ ตัวเร่ง ใครเหรอ
อันนี้ใครเหรอคะ
พระพระยมเหรอ ยมเหรอ
เจ้าพระยายม
ยมไม่ทูต
ยมทูต
ทำไมเขาโป๊อ่ะ
ไปละ ไปทาง
ฉันปวดมากเลยตอนนี้
ทำเป็นนก อุ้ย
อุ้ยนกยูง ไหนอ่ะไม่เห็นได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัว เห็นแต่หงส์ ไม่เห็นนกยูง
นกยูงเอ้ยเห็นไก่ เห็นไก่
นกยูงไก่นะไม่ใช่นกยูงยุง
นกงู
วิชา
อืมแล้ว
อันฟาดา
นิชา ภาษาภาคีของนิชาน่ะนิชาถึงบทที่สิบเอ็ดยัง
อ่านจบแล้ว
กลัวมันมันแลบลิ้นอ่ะ
หมามันก็ต้องแลบลิ้นไหมคะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มีแต่แดด มีแต่แดดอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนเห็นเป็นที่เผาศพ
จริงเหรอ ไม่รู้อ่ะ
มันมีเป็นตู
สาธุ
ตักกาบหลวงปู่ไม่ให้กลับบันได
เมื่อกี้ ไม่กล้าขึ้นไปอ่ะลงไปดีกว่า
กวางข้างบนสวยมากเลยของขวัญ
เออไหนอ่ะ
ลมเย็นมากเลย
ไหนอ่ะ มันสวยจริงเหรอ เอ้ยเอ้ยนิชา นิชา มันดำหมดแล้วอ่ะมันดำหมดแล้วอ่ะ
เอาแล้วไง ตอนนี้ฉันเห็นรถแม่ฉันด้วย
อืมเอ้ยฉันเห็นรถป้อด้วย อ่ะลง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  เอ้ยรองเท้าเราอยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่าง
ข้างล่างนี้ปะ
โอ้ยว่าน้อง
โอ้ย
กันเถอะ
แล้วเราจะลงยังไงล่ะ
ก็ถ้าหมู
เฮ้ย
มันมีทางลงข้างๆให้อยู่
ใช่ไง
ถ้าใครอยากลงแบบพี่แดงก็ลงข้างๆลง
อึ๊บ
ทุจ้าคน
จ้า หนึ่งสองสาม
เจ็บแล้วเจ็บหน้าผากนะ
ลงได้ยังคะ
ทางนี้ค่ะ ไปลงอะไรทางนี้คะ ไปดูเต่ากันไหม
ไปดูไปดู
มุดใต้บันไดกันไหม
ไม่เอาไม่เอา
ใส่แมสกันเถอะ
มีแต่ขี้นกมีแต่ขี้นก
นี่นี่ของขวัญ
อะไรอ่ะ
พวกเราฉีดวัคซีนเป็นเข็มแรกกันเลยเนี่ย
ก็ใช่ไงทำไมอ่ะเอ้ย
ฉันคิดว่าพรุ่งนี้พวกเราค่อยฉีด
รองเท้าอ้า
นกยูง แต่รองเท้าหาย
หนูถามว่ารองเท้าหายไปไหน
นกยูง ของขวัญถอดแมสดูให้นกยูงเห็นไป นกยูง
เอ้ยเย็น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  เอ้ย นก เฮ้ย เฮ้ยดูช้างสินิชา
ถอดแมสให้นกยูง
เอ้ยเอ้ยลงไปแล้ว
ให้นกยูงเห็นหน้าของขวัญ
นิชาล่ะ
ฉันก็ถอดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวอย่างนี้ร้อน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  เอ้ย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 
ลัดลัดลัด ลืมลืมตัวเลย
ไปไปอีกฝั่งนึง ร้อนเท้าร้อนเท้า
ฉันเหยียบตรงที่มันดำๆเพราะมันเย็นมาก
ไหนอ่ะ
มันไม่ร้อนไง
ไม่จริงด้วย ทำไมอ่ะทำไมมันเย็นอ่ะ
มันสีส้ม ฉันเดินฉันเดินของ
นั่นสิค่ะ กระจกก็จะแตก อุ้ย ไม่รู้ สวัสดีจ้ะเจ้างวง
ไปโบกไปบัว
นี่ใบบัวนี่ใบบัวก็ไม่ใช่แล้ว เต่าเต่าเต่าเอ้ยเต่า
ฉันเคยเห็นเต่ายักษ์มันตัวใหญ่มากเลย แล้วก็ปลาด้วย
อยู่ไหนอะไม่เห็นเห็นเลย มันกลายเป็น
ปลายักษ์
ไหนไหน
นั่นไง ปลายักษ์ลอย
ไอ ไหนใบอะ
นู่นไงลูกปั้น
รูปปั้นไหนอะ
นั่นไงลูกปั้นปลา
ไอฉันสิ ฉันไม่เห็นเห็นเลย
ก้มลงไป
เห็นแล้ว
ไม่เห็นเต่า
เต่าเต่าเต่า
หายแล้วค่ะ
อะไรนะ
มันมุดลงน้ำแล้วค่ะ
เอ้ยเห็นปลาด้วยอะปลาตัวเล็กๆ
ฉันเห็นปลาตัวเล็ก
ไม่เห็นเห็นเลย
เอ๊ะเอ๊ะมันทับเขินหนู
น้ำแขนก็เอาขึ้น
ทำไมมีกิ่งไม้งอกขึ้นมาจากใต้น้ำ
ไม่รู้ มันมันงอกได้ไง
เราไปหาคุณแม่ที่วัคซีนกันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันงงอยู่ว่าเธอเอาไปปล่อยได้ไง
ฉันไปทางนู้นทางทางดีๆฉันไม่ไปฉันไปทางพี่ลีน นกยุงมาแล้วของขวัญถอดถอดแมสถอด
ปะ ไม่ถอด ไม่ถอด นกยุงชื่ออะไรอะคะ นกยุงชื่ออะไรอะคะ ไม่อยากให้มันกางปีกอะ
ไปตัวนี้ไม่เป็นมิตรแฮะ ไปดีกว่า
ปะ
คนฟูแบบนี้มันอันตราย
จริงเหรอ
ใช่เนี่ยไอ้ตัวนี้ก็อันตราย
You going รอด้วยรอด้วยรอด้วย เฮ้ยป่าไม้อะป่าไม้
ตอนนั้นมีนาฬิกาด้วย
เฮ้ยมีแต่ อย่างอยากกับนกบินมา
มันเย็นมากเลยอ่ะ
เย่เอ้ย ไม้เสียบขา
เธอเธอมองเห็นอยู่ทำไมเธอไม่ข้ามมัน
ไม่เห็น
ก็เธอทำไมเธอไม่มองพื้น
กำลังดูอยู่อ่ะเอ๊ะ อะไรอยู่ในขาอะไรอยู่ในเอ๊ะ
ใบไม้ไง
ไม่ใช่ใบหรอก อึ๊บอึ๊บ
มาดูเต่าใกล้ๆกัน ฉันพามาแล้วเนี่ยฉันแอบมาคนเดียว
เฮ้ย
นี่ผีเสื้อด้วยผีเสื้อกลางคืน
นิชา นิชานิชานิชาฉี่ข้างไหนอ่ะ
ฮะ
นิชาฉี่ข้างไหน
ตรงนี้
อ๋อฉันก็ฉี่ข้าง
อย่าไปตบแผลมันเจ็บ
ไม่ได้จบเว้ย
อุ้ยผีเสื้อกลางคืน
เฮ้ยพี่ชื่อ
อุ้ยเยอะเลย
เฮ้ยทำไมมันมาได้ไงทำไมมันไปอยู่ทำไมไม่ไปอยู่ตอนกลางคืน ตึ๊ด
เราไปทางนู้นแล้วก็อ้อมมาตรงวัดกันไหม
ดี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 เอ๊ะ หลังจากที่หนูฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็จะกินยา ซาร่าค่ะ แล้วนะคะหนูอะค่ะ ยาซาร่านะคะ คือยา ลดไข้ค่ะ ลดไข้ลดไข้ลดไข้ เพราะการฉีดวัคซีนอาจจะมีไข้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่หนูฉีดวัคซีนเสร็จนะคะ แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เฮ้ยมันจะเกิดอ่ะ สวัสดีค่ะ คือว่าตอนที่หนูฉีดวัคซีนเสร็จนะคะ หนูก็จะเดินทางกลับบ้านดูหมาก่อนค่ะ ดูหมา หมา หมา ก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นแม่ลูกกันไหม แต่ว่าที่วัดนี้มีสัตว์หลายชนิด เช่นไก่หมานกยูง ไก่หมานกยูงเต่าปลา เยอะมาก แม่มันจะกัด จริงเหรอ แต่มันเดินตามอ่ะป๊าป๊าจับมือหน่อยหนูกลัว หนูไม่ได้ใส่ ป๊าป๊าจับมือก่อน จับมือหน่อย ได้โปรด เดี๋ยวหมามัน สรุปตัวนั้นมันเป็นมันเป็นผู้ชายใช่ไหม เอ้าผู้หญิงเหรอ เอ้ยอันนี้จุดๆ หนูอยากลงไม่มีหมากัด จริงเหรอ ระหว่างการเดินทางมีหมาจะเข้ารถด้วย เฮ้ย เออกลัว มี ช่วยด้วยเราจะเข้ารถยังไง ขอบคุณค่ะ ปิดเลยค่ะ ปิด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 